มาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะก้าวที่2ของเดือนนี้นะคะ วันนี้เอามาลองอีกแล้วค่ะ9คันรวดกันเลยนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้นะคะ เอารถอะไรมาลงบ้างเริ่มจากด้านล่างเลยคันนี้นะเป็น Toyota Vigo เนาะเป็นเครื่องยนต์ D4D นะคะเป็นตัว Smart Cab สีบรอนซ์เทามาแล้วนะจ๊ะใครอยากได้ Smart Cab มาแล้วนะคะด้านบนเป็น Toyota Hilux Revo นะคะเป็นตอนเดียวนะเครื่องยนต์ 2.8 คันนี้น่าจะต้องใส่เพลาลอยนะคะ ก่อนขึ้นขายเนาะมาดูอีกคันค่ะด้านล่างคันนี้เนาะเป็น Mitsubishi Attrage สีแดงเลือดหมูกันเลยโหคันนี้เราบอกเลยว่าเป็นตัว 1.2 CLX นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะด้านบนนะก็มาพร้อมกับ nissan นาวาร่า King Cab เกียร์ 6 สปีดด้วยเช่นกันนะคะสีดำบอกเลยว่านาวาร่าช่วงนี้ขายดีนะจ๊ะ มาดูกันต่อค่ะสำหรับคันนี้ก็เป็นเชฟโรเลตตอนเดียวคันนี้เป็นตอนเดียวเปล่าๆมาเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะเป็นซูซูกิสวิฟค่ะมาแล้วนะใครอยากได้สวิฟนะคะมาด่วนๆเลยนะคะสีบรอนซ์ดำมาแล้วนะคะ2คันรวดกันเลยค่ะ และที่สำคัญด้านล่างนะคะมาพร้อมกับ Isuzu D-Max ตอนเดียวเช่นกันค่ะเดิมๆมาเลยนะคันนี้นะคะคาดว่าน่าจะใส่เป็นคอกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะด้านบนมาพร้อมกับ Suzuki Ciaz อีกหนึ่งคันนะคะและที่สำคัญคันสุดท้าย โอ้โห Suzuki Swift 1.2 CL มาอีกแล้วนะคะใครอยากได้รถเก๋ง Eco Car นะเครื่องแรงๆเครื่องแบบเร่งๆแซงๆต้อง Suzuki Swift นะคะเปิดจองวันนี้นะก่อนลง trailer นะคะราคาพิเศษบอกเลยนะคะว่าจองกับน้องดาวเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ 097-4236556 ค่ะขอตัวไม่เป็นภาระไม่จะมาเกะกะเขาแล้วนะขอตัวไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ